จักดอกครับ มีอยู่สองสามดอก นี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่และเห็ดนาแลพี่น้องเห็ดนาแลตัวนี้ เห็ดนาแลครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเลาะทงครับมื้อนี้ นะครับผม เลาะทงที่หน้า ทางบ้านสังคอนครับบ้านสังคอนกุดชุมยโสธรครับผม เป็นหน้าอีกทงหนึ่งครับ หลังจากที่สองสามมื้อที่ผ่านมาฝนตกตลอดนะครับผม มาเบิ่งน้ำครับ เบิ่งน้ำ เบิ่งเขาเบิ่งหญ้า <laughs> เออ หญ้าหลาย หญ้ากับเขาทอกันครับผม นะฮะหญ้ากับเขาทอกัน รู้สึกว่าทางที่บ่ปานใดครับฝน นะครับฝนบ่เที่ยวปานใด แต่ว่าก็มีน้ำนะครับน้ำ ใกล้จะเต็มจานแล้วล่ะครับ นี่ครับทางสาเฮา พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ทางสาเฮาครับผม ทางสา น้ำสูบน้ำใส่เขานะครับกะ บกเกือบเบิดนะครับพี่น้อง <laughs> บกเกือบเบิดนะครับจนได้กินปลาพุ่นละมาในฝนตกมาสองสามมื้อ ตอนนี้เต็มแล้วครับเต็มสาแล้วนะฮะ <laughs> เต็มสาแล้ว บรรยากาศครับทุ่งนา บ้านเฮาครับผม ตอนนี้ฟ้าฝนทางยโสธรก็ ที่ฟ้าหมุนเลียนเลียนคือเก่านะครับผม อ่า บรรยากาศเทลงมาอยู่ นะครับช่วงพายุเข้านะครับช่วงพายุเข้าช่วงนี้สามมื้อสี่มื้อแล้วนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางพี่ครับ เป็นเขาหน้าดำนะครับผมเป็นเขาหน้าดำซึ่งเป็น อ่า วานแล้วชนิดนึงนะครับผมวานแล้วชนิดนึงแต่ว่า บ้านนี้ เดี๋ยวมาดำใหม่ <laughs> วานแล้วมันบ่เกิดนะครับ ต้องได้ดำใหม่ โอเคครับพี่น้องครับ โอเคอยู่ เขาหน้าดำเพิ่นนะครับเขาหน้าดำเพิ่น เป็นข้าวเหนียวครับนี่เป็นข้าวเหนียว นะครับ บรรยากาศผมว่าโอเคอยู่ น้ำ มีเบิดทั่วทิพย์ทั่วแล้วครับน้ำทั่วแล้วนะครับ น้ำทั่วแล้ว ทางที่เป็นน้ำทางที่จะเป็นเขา เขาหน้า วานครับนี่เขาหน้าวาน พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเนาะนำคันแทนานะครับ คันแทนาทาง นี่ละทางกุดชุมยโสธรนะครับ โอ้ น้ำไหลขึ้นมาหลายแล้วครับน้ำหลายแล้ว พี่น้องเบิ่งทางพี่ครับ หมุนไปหมุนมาคือสิตาลายเด้อพี่น้องก็ได้ <laughs> ตอนนี้เป็นข้าวนาหว่านครับผมนี่ข้าวนาหว่านข้าวหอมมะลิครับ มะลิ หนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่ ข้าวนาหว่าน นะครับก็มีหญ้าแหน่มีข้าวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาตัดแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันตัดครับ ก็สิให้ประมาณจัก พู้นละ กลางๆ ปลายเดือน กรกฎา สิงหาต้นเดือนสิงหาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีหญ้าครับผมมีหญ้าอยู่ มีหญ้าครับเพราะว่า หน้าหว่านแบบมีหญ้าคือว่านั่นล่ะ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งน้ำครับว่าน้ำหลายบ่ นี่ครับคือข้าวนาหว่านครับผม ข้าวนาหว่านเรา หม้องนี้เรามาอัดโศกนะครับ อัดโศกอัดคันแทมันขาด จากไร่นาลงมาสา นะครับ นี่สาเราใกล้สิเต็มแล้วนะครับ แม่นหยังนี่ น้ำรั่วอีกบ่นี่หรือใด น้ำรั่วบ่ครับหรือบ่แม่นบ่แม่นนะครับผม อิหยังติงอยู่นั่น ปลาบ่หรือใด <laughs> นี่ครับ หม้องนี้เราอัดนะครับ ก็สิพอดีแล้วครับผม เออตัดออกก็สิงาม ทั้งหญ้าทั้งข้าวอยู่นำกันครับ เห็นบรรยากาศครับผมบรรยากาศทุ่งนาเรา ช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกก็ ทางยโสธรก็ได้รับอิทธิพล พายุลูกนี้นะครับคือสิพอเพียงกันซุคนนั่นล่ะติ น้ำท่าก็ได้นะครับ โอ้หม้องนี้แหม หญ้าบ่นี่หรือหยัง หญ้าหรือข้าวไปเบิ่งกันนะครับ โอ้เทิงข้าวเทิงหญ้าครับผม ข้าวเทิงหญ้างามนะครับสิได้ตัดอยู่ โอ้ข้าวครับผมมีหญ้าแหน่ แต่ว่าก็สิได้ตัดอยู่นะครับ นี่ครับสาเราต้องมีแหล่งน้ำนะครับเด้อเฮ็ดนา ต้องมีแหล่งน้ำ เพื่อที่จะ สูบน้ำใส่ข้าวยาม ยามฝนแล้งว่าซั่นไป <laughs> นะครับยามฝนแล้ง ก็สามารถสูบน้ำใส่ ครับสาเราหน่วยใหญ่เติบครับ คลิปนี้พี่น้อง ซ้ำนี่กันนะครับเนาะ ครับพาพี่น้องมาชมธงอยู่หน้า อีกธงหนึ่งครับ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ